สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเซตการตั้งค่านะครับ ก่อนเริ่มปั่นจักรยานนะครับ โอเค เหมือนเดิมครับ อันนี้ก็เป็น Suunto 9 Peak นะครับ All Black ครับ เลือกที่ เริ่มกันเลยนะครับ เลือกที่โหมดนะครับ ออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ขี่จักรยานเทรลครับ ขึ้นเขา นะครับ กดเริ่มได้เลยครับ โอเค ในหน้านี้นะครับ มันจะมีเมนูให้เลือกนะครับ เลือกที่จะรอ GPS นะครับ เลือกได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ถ้าเราไม่กดเลือกตรงนี้นะครับ เราไปสามารถเลือกด้านในได้นะครับ ตอนนี้ก็คือ GPS ยังไม่เปิดนะครับ ถ้าเป็นรูปแบบนี้ก็คือยังไม่เปิด นะครับ เรากดปุ่มด้านล่างได้เลยนะครับ ทีนี้เลือกตำแหน่งของคุณครับ แนะนำนะครับ กดในปุ่มนี้นะครับ ให้อยู่ในที่โล่งนะครับ ที่ท้องฟ้าอากาศปลอดโปร่งนะครับ มันจะเจอตำแหน่งง่ายนะครับ อาจจะใช้เวลาสักหน่อย นะครับ เดี๋ยวต้องรออีกสักพักหนึ่งเลย โอเค กลับมาแล้วครับผม ก็ใช้เวลารอไม่นานนะครับ ประมาณ1 นาทีนะครับ เราอาจจะเดินวนๆหน่อยนะครับ เพื่อ ให้นาฬิกานะครับ มันไปอยู่ในที่โล่งนะครับ หรือที่ที่มันไม่อับสัญญาณจนเกินไปนะครับ แล้วนะครับ แล้วอันนี้ที่โชว์อยู่นี้ก็เป็นเส้นละติจูดนะครับ บอกถึงพิกัด GPS นะครับ เริ่มต้นที่เราค้นหาได้นะครับ โอเคนะครับ ไม่ใช่แค่จักรยานเทรลนะครับ ที่ ต้องใช้ GPS นะครับ กีฬา outdoor อื่นๆ ที่ต้องการใช้เส้นทางอย่างวิ่ง นะครับ วิ่งบนสนามกีฬาที่โล่งแจ้งก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ กดบันทึกไปครับ แล้วมันก็จะบอกเส้นทางเรานะครับ ในส่วนตรงนี้เรากดเป็นอะไรก็ได้นะครับ อาจจะเป็นจุดเริ่มก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมกดเป็นจุดเริ่มแล้วกันนะครับ บันทึกตำแหน่งเรียบร้อยนะครับ ก็จะ กลับมาสู่หน้านี้นะครับ หน้านี้ก็จะเป็นเหมือนตัวเราเองนะครับลูกศรตัวเราเองบอกเส้นทางนะครับ เดินทางไปเรื่อยๆ มันก็จะ ขึ้นเป็นเส้นนะครับ เส้นทางของเรา นะครับ โอเคนะครับ ถ้าอยากให้ในแมปนะครับ ในแมปหลังออกกำลังกายนะครับ ขึ้นเป็นเส้นทางสีแดงนะครับ บอกตามแผนที่ให้เปิด GPS แบบนี้ทุกครั้งนะครับ ไม่ใช่แค่กีฬาวิ่งเทรลอย่างที่ผมบอกนะกีฬาอื่นก็เหมือนกัน โอเคครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆครับผม โอเค เดี๋ยวถ้าคราวหน้ามีอะไรมาอัปเดตกันเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ